สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พัดรองที่ระลึกเนื่องในงานพระราชกุศล พัดรองที่ระลึกเนื่องในงานการพระราชกุศลสิริราชสมบัติ รัชพรรษาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด มีพระราชดำรัสสั่งว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชดำริการไว้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นี้ รัชพรรษาของพระองค์จะเสมอด้วยรัชพรรษาของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จะได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมโภชสิริราชสมบัติ จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพนักงาน